สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะนำงานสวยๆมาลดราคาให้ FC นั้นได้เลือกซื้อเลือกชมนะคะสำหรับงานชิ้นแรกเรียกว่ากะนีวนะคะ หรือว่าหางกระรอกนะคะ ต้องมีไว้สักชิ้นหนึ่งนะคะกะนีวนั้นเป็นงานที่เป็นงานมงคลนะคะกะนีวนั้นเป็นภาษาเขมรนะคะ เรียกว่าเคียว เกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้าบ้านนะคะ สมัยโบราณแต่ก่อนจะต้องมีไว้สักชิ้นหนึ่งนะคะ ในงานสำคัญต่างๆนะคะ ใครที่ยังไม่มีผ้าขนาด1คูณ3เมตรหรือว่า4เมตร ก็พิจารณาได้วันนี้ทรายลดราคาพิเศษเลยนะคะกะนิวสีม่วงออกน้ำเงินนะคะ เพราะว่าเป็นสีม่วงพันสีเขียวนะคะ ออกมาเป็นอมน้ำเงินนะคะ เพราะว่าตัวยืนนั้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ เงาสวยมากๆ เอาไปตัดเสื้อก็ได้ตัดชุดก็ได้นะคะ นุ่งโจงกระเบนก็ได้ นุ่งแบบหน้านางชายพกก็ได้นะคะ เป็นงานที่เป็นมงคล เพราะว่ากะนีเรียกว่าเคียวเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้าบ้าน ต้องมีไว้นะคะ เพราะว่าสำหรับพิธีสำคัญต่างๆ แล้วเนื้องานนั้นสวยมากๆ การทอก็ยากด้วย ก่อนที่จะทอนั้นเราจะต้องเอาด้ายสองเส้นนั้นไปตีเกลียวนะคะ ตีเสร็จแล้วจึงเอามาทอได้ การมัดหมี่บอกตรงๆว่าไม่ยากเท่ากับงานกะนิวนะคะทรายก็ไปศึกษามาแล้วนะคะ งานที่มีเนื้องานสวยนะคะ 4 เม็ดสำหรับวันนี้แล้วก็ลดพิเศษด้วยนะคะ ทักทายมาได้ค่ะทรายอาบน้ำยาพร้อมใช้งานนะคะ แต่ก่อนก็ขายประมาณเกือบ 4,000 นะคะ วันนี้ลดพิเศษ เพราะว่าเงียบเหงาเหลือเกินนะคะ ขนาด1คูณ4เมตรทักทายมาได้นะคะ ราคาแจ้งไว้นะคะ คุ้มค่าสุดๆ เพราะว่าในปัจจุบันนั้นเส้นไหมมีราคาที่แพง แต่ว่าชิ้นนี้เป็นงานโบราณสะสม เก็บไว้นานแล้วนะคะ งานที่มีคุณภาพเนื้องานนั้นสวยมากค่ะ นิ่มพริ้วแล้วก็เงาวับเลยนะคะ ตัดเสื้อก็สวยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่2นะคะ ชิ้นนี้เป็นงานสองตะกองานสะสมโบราณเช่นกันนะคะ เป็นลายไทยนะคะ เป็นงานที่มีความยาว3เมตร70เซนติเมตรสำหรับใครที่ต้องการตัดชุดก็สามารถทักทายมาได้นะคะ งานชิ้นนี้ไม่แบ่งขายนะคะ ถ้าเป็นผ้าถุงก็เท่ากับ2เมตรเลยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนนั้นจะนุ่งประมาณ1คูณ80เซนติเมตรแต่ว่างานชิ้นนี้3เมตร70เซนติเมตรสำหรับคนที่ต้องการเอาไปตัดชุดนะคะ แต่ก็ยังสามารถนุ่งเป็นหน้านางชายพกได้นะคะ เป็นงานใช้ไหมน้อยเส้นเล็กมากในการทอเป็นเส้นยืน เป็นงานโบราณสะสมทอแน่นมากๆค่ะ วันนี้ก็เอามาลดราคาพิเศษนะคะ บนท้องผ้าเป็นสี พื้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่บนท้องผ้าก็จะมีสีเหลืองสีแดงนะคะ เป็นลายโคมมีเชิงล่างที่งดงามก็ดูแปลกเช่นกันนะคะ เนื้องานสวยเพราะว่าเป็นไหมน้อยทอแน่นมากๆ มีน้ำหนักจริงๆ ลดราคาพิเศษนะคะ ทักทายมาได้ แต่ก่อนทรายก็จะขายประมาณ 4,500 ขึ้นไปนะคะ วันนี้บอกได้เลยว่าเป็นราคาพิเศษที่สุดเท่ากับงานที่ทรายได้รับมา เพราะว่าเป็นงานที่ฝากขายก็อยากเอาเงินให้กับเจ้าของงานที่เอามาฝากขายนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาก็เก็บไว้เรื่อยๆค่ะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ รายละเอียดของชิ้นที่ 3 นะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานที่คล้ายกันนะคะ แต่ว่าคนละสีนะคะ จะออกเป็นสีชมพูนะคะ เป็นลายโคมสวยมากๆค่ะ เนื้องานนั้นใช้ไหมน้อย ทางพุ่งนะคะ เป็นงานสะสมเช่นกัน สามารถเอาไปตัดชุดได้ 1 ชุดนะคะ ทั้งเสื้อและก็ผ้าถุงนะคะ สีสวยมากๆ พื้นเป็นสีน้ำตาลออกม่วงๆนะคะ บนท้องผ้าจะเป็นสีชมพู บานเย็นแล้วก็สีขาวนะคะ เนื้องานนิ่มมากค่ะ ชิ้นนี้ขนาด1คูณ3เมตร 70 เซนติเมตรนะคะ ราคาลดพิเศษเช่นกันนะคะ วันนี้ใครซื้อก็ได้กำไรนะคะ เพราะว่าผ้าไหมมีเส้นไหมที่มีราคาแพง แต่ว่าชิ้นนี้เป็นงานโบราณสะสมนะคะ เนื้องานสวยมากๆค่ะ ไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่ง สีก็สวยลายก็สวยราคาก็เบาๆค่ะ วันนี้พิเศษไปเลยนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม รีบจับจองได้นะคะ เพราะว่าอนาคตผ้าไหมนั้นก็จะมีราคาที่แพงแน่นอนค่ะ แต่งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณสะสม เนื้องานสวยนะคะ รีบทักทายมาได้นะคะ งานยาวๆแบบนี้ต้องมีไว้สักชิ้นหนึ่งสำหรับงานที่สำคัญสามารถนุ่งแบบหน้านางชายพกก็สวยนะคะสำหรับการแต่งองค์ทรงเครื่องก็ได้หมดเลยนะคะ ใครมี1คูณ2เมตรก็ต้องมี1คูณ3เมตรเอาไว้เช่นกันนะคะ ใครที่เล่นผ้าไหมก็เตรียมตัวจับจองได้นะคะ มีไม่มากสำหรับงาน3เมตรนะคะ ราคาก็เบาด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการเข้ามารับชม ทักทายมาได้ ทรายก็จะให้เบอร์โทรไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ